โต๋ ศักดิ์สิทธิ์เขินหนักมากเมื่อไบรท์เผยความลับเมื่อเก้าปีที่แล้ว โต๋ ศักดิ์สิทธิ์กับหวานใจไบรท์เผยคลิปความลับเก้าปีถูกเปิดเผยโตแต่งเพลงอะไรจีบไบรท์โดยสาวไบรท์ไปเจอแผ่นซีดีเพลงที่หนุ่มโตแต่งเพลงจีบเป็นแผ่นซีดีที่เขียนโดยลายมือของหนุ่มโตไบรท์ หกทับเก้าทับสองศูนย์หนึ่งสอง โตบอกว่าไรเพลงลงแผ่นมาให้ไบรท์เมื่อเก้าปีสมัยยังเป็นวัยรุ่นโดยเอามาเปิดฟังในรถด้วยกันอีกครั้งตอนนี้มีทั้งเพลงรักฟังไปเขินไปทั้งคู่เพลงแดนซ์ที่ใบชอบเปิดเต้นในรถเพลงเพราะประทับใจทั้งคู่ก่อนจะถึงเพลงที่โตแต่งให้ไบรท์พอมาฟังอีกทีโตเขินหนักมากจริงๆไบรท์เล่าว่าเพลงนี้ชื่อเพลงเรื่องเล่าเพลงนี้ดัดแปลงมาจากเรื่องเล่าเช้านี้ก่อนโตจะเล่าเองที่มาเพลงนี้ไม่ได้ฟังมานานพอฟังแล้วหัวเราะเลยเป็นเพลงแรกที่แต่งให้ไบรท์ฟังอีกทีก็เขินไม่ไหวสาวไบรท์อยากจะย้อนไปเมื่อเก้าปีที่แล้วโรแมนติกมากพอเปิดเพลงนี้หนึ่งเพลงไม่เคยฟังเพลงอีกเลยเพลงแรกและเพลงเดียวด้านโตขออธิบายฟังเพลงนี้ตอนนี้หัวเราะแต่ตอนนั้นเราไม่ชินกับการที่มีแฟนที่เดินออกไปไหนบางทีก็ทำตัวไม่ถูกเลยขออธิบายไบรท์หน่อยเราขอใช้เวลาให้มันชินหน่อยนะหัวเราะเพราะเราพยายามใช้คำเรื่องเล่าเช้านี้เป็นเรื่องเล่าเพลงนี้โดยไบรท์ร้องเพลงท่อนที่ว่าเปลี่ยนเรื่องเล่าพรุ่งนี้ให้มีแต่เราสองคนขณะที่โตถึงกับยกมือว่าประโยคนี้มุมคนแต่งเพลงคือคมอีกประโยคที่ฉันชอบคือฉันได้ชินไม่ว่าจะเกิดอะไรจะอยู่เคียงข้างเป็นแสงสว่างในหัวใจไบรท์ออนปีนี้เราขออีกเพลงเนื้อเพลงจะเปลี่ยนเป็นลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ก่อนหนุ่มโตหวานใส่บอกว่าเจอกันแรกๆใช้เวลาปรับตัวยังไม่ชินที่มีคนอยู่ข้างๆตอนนี้ชินหนักมากตอนนี้กลายเป็นถ้าต้องอยู่คนเดียวไม่ชินแทนตอนนั้นพูดไม่เก่งต้องใช้เพลงพูดแทนด้านไบรท์ยิ้มหวานสุดเขินบอกว่าตอนนั้นเขาบอกไม่ชินหลายอย่างเวลาไปไหนแรกๆเราไม่เข้าใจอะไรขนาดนั้นเลยเหรอเพราะเราใช้ชีวิตปกติธรรมดาเราเริ่มอ่านข่าวมีคนรู้จักบ้างแล้วเราก็ปกติโตนึกขึ้นได้รีบบอกว่ามีประโยคนึงในเพลงบอกว่าฉันไม่ชินเวลาที่เราต้องอยู่ไกลไม่เป็นอันทำอะไรกลัวใครมาแย่งที่ฉันใส่ประโยคนี้ไปเพราะตอนนั้นเขาฮอตคนจีบเขาเยอะผมเลยกลัวฟังแล้วเป็นเด็กขี้น้อยใจก่อนที่ทั้งคู่จะหัวเราะด้วยกันโมเมนต์ทั้งเขินทั้งหวานกันหนักมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ